Yes อ่านว่าคุณไหมนี่ คุณ คุณ ขอบคุณค่ะ Thank you so much คุณ Thank you so much Yummy yummy ค่ะ Yummy ค่ะ And delicious อร่อย อร่อยมากค่ะ แกงส้มคล่องคอ ราดข้าวนี่โอ้โห สุดยอดค่ะสำหรับแกงส้มนะคะ เข้มข้นขึ้นมาอีกนิดด้วยปลากระป๋องค่ะ เส้นใยนางอย่าคืนนะคะพี่น้อง เอาทิ้งนะคะ พอดีเจ้านี้ปอกไม่ดีเลย เหลือเปลือกไว้ตั้งเยอะ นี่ปลาป๋อง มาเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย อร่อยมาก แซ่บค่ะ Hi Andini Hi Andini Welcome to my channel ค่ะ Eating with me Thank you so much นะคะ Thank you so much ค่ะ Andini ไม่รู้ว่าเยเล็กอ่านชื่อเพื่อนถูกไหมนะคะ เยเล็กก็อ่านตามความคิดของตัวเองค่ะ Yummy yummy ค่ะ my friend Yummy yummy อร่อย อร่อยมาก โอ้เยเล็กว่าจะ วันนี้แหละเยเล็กจะหมดไป2 จานเลย มันเพราะว่าอร่อยมากเลยค่ะ Yes yes คุณ Yes I'm cooking myself I'm cooking myself เชฟเล็ก เชฟเล็ก <laughs> เชฟใหญ่เล็ก <laughs> มาทานข้าวด้วยกันค่ะ Yes yes Thank you so much คุณ Thank you so much จะอ่านว่าคุณหรือบ่ดอกยายเล็ก เหนื่อยมากเลยตอนนี้ค่ะ ทำไมถึงเหนื่อยคะ ตอนนี้หนูอยู่โรงเรียนหรืออยู่ไหนหนูตาล อยู่ไหนคะลูก อยู่ไหนคะน้องตาล อดทนเอาค่ะ ทนเอาค่ะ ยายเล็กยังเหนื่อยเลยยายเล็กยังทนเอาเลยน้องตาล <laughs> จริงๆ ยายเล็กยังเหนื่อยเลยลูก อร่อย เห็นทีจะต้องเติมข้าวอีกค่ะ แกงส้มเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ยายเล็กชอบ แค่เอาน้ำราดก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้อง กินกับน้ำซุปของยายเล็กเนี่ย น้ำแกงของยายเล็กเนี่ย อร่อยสุดยอดเลยค่ะ อร่อยมาก ถูกต้องแล้วที่ยายเล็กใส่น้ำเยอะๆ อร่อย ขอเติมข้าวอีกนะ อร่อยมาก อร่อยค่ะ เดี๋ยวยายเล็กจะเติมข้าวอีก อร่อย อร่อยค่ะ เดี๋ยวยายเล็กขออนุญาตเติมข้าวอีกนะคะเพื่อนๆ อร่อยมาก อร่อยที่สุดค่ะ ขอเติมข้าวก่อน เติมข้าวก่อนนะคะ